สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมก็หลังจากได้ออกผลรางวัลประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ไปเนาะก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีกันในงวดนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาตามต่อในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นี้กันเนาะสำหรับในชุดเลขวิ่งกันก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมในงวดที่แล้วน่าจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน 2 สูตรก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนล่างในสูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่งที่ทำแยกเนาะก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวในสูตรนี้ แล้วก็วันนี้นำอีกสูตรหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสำหรับในสูตรนี้ก็น่าจะเป็นสูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวอีกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในรวมในคลิปเดียวเลย จะได้ไม่ต้องไปดูในหลายๆคลิปกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาลงในแนวทางเลขวิ่งบนล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ก่อนอื่นที่จะไปดูในแนวทางท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนเนาะคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็สำหรับในงวดที่แล้วท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะก็ในสูตรเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวสูตรนี้ให้ไปที่เลข 3 ปรากฏว่าผลรางวัลออกที่ 3 3 6 2 ตัวล่างออกที่ 2 1 ก็เลข 3 ของเราก็เข้าที่เลข 3 ตรงนี้เข้าไปเป็นงวดที่ 6 เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนเข้า 2 ตัวตรงนี้ก็ตามต่อในสูตรนี้งวดที่ 7 ท่านผู้ชมงวดที่ 7 ก็มาดูสูตรกันอันนี้ของงวดที่แล้วทำได้เลข 3 ก็เข้าไปที่ 336 ตรงนี้ตามต่อในสูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรของเราก็จะมีอยู่ว่าใช้ตำแหน่งหลักแสน1ครั้งบวกด้วยตำแหน่ง หลักพัน1ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้ง ก็ได้ผลลัพธ์ เท่าไหร่ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวตรงนี้ เราจะใช้ตำแหน่งเฉพาะหลักหน่วย ที่ สมมุติว่าเราคำนวณได้19เราก็จะเอาเฉพาะเลข9ที่เป็น ตัวที่จะนำมาใน การ เป็นแนวทาง เดี๋ยวเรามาคำนวณกันเลย ในงวดนี้หลักแสน คือเลข3บวกด้วยหลักพัน คือเลข7บวกด้วยหลักร้อย คือเลข3ก็จะเป็น3บวก7ได้10 10บวก3ได้13ผลทำได้13เราก็จะเอาเฉพาะเลข3ตัวเดียวตรงนี้ มาเป็นเลขเด่น ในงวดนี้ ก็จะ มาลง ใน ตรงนี้ งวดที่แล้วได้3งวดนี้ก็ได้3ก็มาดูว่าในสูตรนี้จะเข้าต่อเป็น งวด ที่7หรือไม่แล้วก็เลข3ของเราจะ มีมาให้เห็นในชุด2ตัวบน ในชุด3ตัวบนหรือ2ตัวล่างหรือไม่เนาะ ก็ อีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชม สูตรนี้ จะเป็นสูตร เลข วิ่งบนตัวเดียว ผลรางวัลออกที่3 3 6ก็ เข้าไปที่ เลข3ของเราเข้าไปที่ หลักร้อย แล้วก็หลัก10บน เข้าไปทั้ง2ตำแหน่งในงวดนี้ ก็เข้าไปเป็นงวดที่8ก็เดี๋ยวมาตามต่อในงวดนี้ งวดที่9มาดูว่าจะได้ เป็นเลขอะไร สำหรับเลขวิ่งบนตัวเดียว ในงวดวันที่1สิงหาคม อันนี้ก็งวดที่แล้ว ที่ได้เลข3ออกที่336ก็เข้าตรงนี้ สูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ง่ายมาก เพราะว่าไม่ได้ ใช้ตำแหน่งใดๆเลยที่จะนำมาคำนวณ เราจะใช้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวก็คือหลัก10ล่าง2ครั้ง ของงวดนี้ก็คือเลข2ก็จะเป็น2บวก2แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่7ตรงนี้1ครั้ง ก็จะเป็น2บวก2ได้4 4บวก7ได้11เราก็ จะใช้เฉพาะตำแหน่งที่ เป็น หลักหน่วยเท่านั้นก็คือเลข1เหมือนกันนั่นแหละ เป็น1ในสูตรนี้ทำได้ เลข1สำหรับ เลขวิ่งบนตัวเดียว งวดนี้งวดที่9ถ้าไปต่อท่านผู้ชมมาดูว่า เลข1จะไปต่อไหมในงวดวันที่1สิงหาคม วิ่งบนตัวเดียวทำได้เลข1ก็มาดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้จะเป็นสูตร เด่นบนล่างตัวเดียวเหมือนกันสำหรับในสูตรนี้ ก็ ยังใช้ นำไปคำนวณในสูตรต่างๆอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ลงสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็เดี๋ยวมาลงในงวดนี้กันเลย ในงวดที่ผ่านมา16กรกฎาคมที่ทำได้เลข6ตัวเดียว ก็ผลรางวัลออกที่336 2ตัวล่างออก21เลข6ตรงนี้ของเรางวดก็เข้าเป็นงวดที่8เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยบนตรงนี้ มาตามต่อในงวดที่9กัน สำหรับในสูตร คิดคำนวณท่านผู้ชม ตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณก็จะเป็นหลักร้อย1ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็ บวกด้วยตำแหน่งหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวกด้วยค่าคงที่3ตรงนี้อีก1ครั้งก็จะได้ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวตรงนี้ เดี๋ยวเราก็มาคำนวณในงวดวันที่ 1 สิงหากันเลย ว่าจะได้ที่เลขอะไร ตำแหน่งแรกหลักร้อย เลข 3 บวกด้วยหน่วยบนเลข 6 บวกด้วยหน่วยล่าง 2 ครั้ง บวก 1 บวก 1 บวกด้วยหลัก 10 1 ครั้งของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 ก็คือเลข 1 บวกด้วยค่าคงที่ 3 ตรงนี้ 1 ครั้ง ก็ 3 บวก 6 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 10 บวก 1 ได้ 11 11 บวก 1 ได้ 12 12 บวก 3 ก็ได้ 15 ก็จะเป็น 5 ตัวเดียวตรงนี้ ทำแล้วได้ 5 ตัวเดียวสำหรับในสูตรนี้ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม ก็มาลุ้นกันต่อสำหรับในสูตรนี้ว่าจะไปต่อในงวดที่ 9 หรือไม่ หรือเลข 5 จะมีมาให้เห็นในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้หรือไม่เนาะก็มาดูกันสำหรับ 3 สูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม ท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้ ถ้าใน 3 สูตรนี้สูตรไหนที่เข้าต่อเนาะก็สำหรับในสูตรเลขวิ่ง ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรา แล้วก็เพื่อที่จะหาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ